Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard ครับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยโดยในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น decklist ของ clan คางเงโร่นั่นเองโดยในวันนี้ก็จะหยิบเจ้า Flare Whip Dragon นะครับผม promo ที่ค่อนข้างจะเก่ามากเลยทีเดียวหยิบมาให้ดูกันว่ามีแนวทางการจัด deck อย่างไรบ้าง แต่เดิมนะเนี่ย Flare Whip Dragon เนี่ยเป็น promo ที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับผมเพียงแต่ว่ามีข้อเสียเดียวก็คือ 1 ยืนแค่ 10,000 นะครับผมและอย่างที่ 2 ก็คือการ์ดที่เป็นตระกูล Flame Dragon เนี่ยมีไม่เยอะพอที่จะจัดได้ครบ 50 ใบนั่นเองนะครับผมแต่วันนี้ในตอนนี้หลังจากที่ชุด VGT BT11 ออกมา ในนั้นเนี่ยมีคางเงโร่ที่เป็นตระกูล Flame Dragon เยอะมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าเกือบเกินครึ่งมาเลยก็ได้หรือเป็น Flame Dragon แบบแทบจะเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เลยมีโอกาสนำ Flame Dragon ของเก่าของใหม่มาประยุกต์ใช้กันนั่นเองทำให้เกิด deck Flare Whip Dragon ที่สมบูรณ์ขึ้นมานั่นเองนะครับผม ก็สำหรับตัว Flare Whip Dragon นี่เป็นตัวที่ค่อนข้างจะแอบหายากแล้วเพราะว่าเป็น promo เก่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาได้จากที่ไหนอาจจะต้องไปขอซื้อต่อกันเอาเองนะครับผมตอบยากเหมือนกันตัวนี้พี่ชินก็มีเก็บไว้ตั้งนานแล้ว สำหรับแนวทางการจัด deck เนี่ยอย่าลืมว่ามันเป็นเรื่องของการ แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนนะครับผมอยากจะเปลี่ยนแนวทางยังไงแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยปรับใบนี้ออกใบนี้เข้ายังไงก็ได้แล้วแต่นะครับผมมันเป็นเรื่องของการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วนั่นเองพยายามใส่เอกลักษณ์ใส่รูปแบบใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปนะครับผมแล้วรับรองว่าเราจะได้ deck ที่สนุกสนานแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแน่นอนเอาละครับผมสำหรับ Flare Whip Dragon สายเนี่ยมีสายอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่าส่วนเรื่องของ combo แล้วก็ skill ของ Flare Whip Dragon เนี่ยไว้ว่ากันช่วงท้ายคลิปนะครับผม เริ่มต้นด้วยเกรด0จ้าเราก็จะใช้ตัวที่สามารถหาเกรด3ได้นั่นก็คือ Red Pulse Drago Kid นั่นเองนะครับผมก็ความหนึ่งเทียบโซ่เปิด5ใบหาเกรด3นะครับผมเป็นตัวที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งนั่นเอง ส่วน trigger นะครับผมก็จะใส่ Critical Trigger มา 8 ใบเพราะว่ามีFlame Dragon ใหม่เพิ่มมาแล้วใส่ cri 8ได้นะครับผมแล้วก็ใส่ Draw มา 4 ใบใครไม่ชอบตัวนี้จะไปใช้ตัวที่ความเสียบ soul ยิงเกรด0ก็ได้ไม่ว่ากันแล้วก็ใส่ heal 4ใบสังเกตคือเป็น Flame Dragon นะครับผมทั้งหมดเลยแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องจัด deck ที่เป็น ติดสายติดเผ่า Flame Dragon ให้มากที่สุดนะครับผมก็ใส่มาครบทุกใบแน่นอนทำไมถึงใส่ Flame Dragon นะครับผมเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ skill ของ Flare Whip Dragon แน่นอนเอาไว้ว่างกันช่วงท้ายคลิปจะเข้าใจนะครับผม เกรดหนึ่งบ้างดีกว่าจ้าก็จะมี Iron Tail Dragon นะครับผมใส่มาเพราะว่ามันติดชื่อ Flame Dragon แค่นั้นแหละ แล้วก็มีมังกรผนึกนะครับผมฟลานเนลไม่ได้ หวังใช้ skill อะไรเลยมันติดชื่อไอ้มันติดเผ่า Flame Dragon แค่นั้นนะครับผมเผ่า Flame Dragon ดูตรงนี้นะมันจะอยู่ข้างล่าง clan นะผมข้างล่างจะเป็น clan คางเงโร่เห็นไหมแล้วก็มีเขียนว่าเผ่า Flame Dragon นั่นเองเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยมี clan ไหนนะครับผมที่เล่นเกี่ยวกับเผ่ามากจะมีก็พวกแบบ Royal Paladin อย่างเงี้ยที่ต้องเรียก High Beast อะไรมานั่นก็เป็นเรื่องของเขาเพียงแต่ว่าคางเงโร่เนี่ยก็จะมีแค่ไอ้เจ้า Flame Dragon ตัวเดียวเนี่ยที่เล่นกับเผ่านั่นเอง แล้วก็จะมีมังกรผนึกคารูเซ่นะครับผมเป็น Flame Dragon ด้วยเอาไว้เปลี่ยนมือด้วยสำคัญมากแล้วก็ใส่มา4ใบตามมาด้วยนะครับผม PG ที่เป็นมังกรผนึกเช่นเดียวกันก็ ที่เป็นมังกรผนึกด้วยแล้วก็เป็น Flame Dragon ด้วยคือจริงๆเมื่อกี้พูดผิดแหละต้องบอกว่าเป็น Flame Dragon เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็คือใส่มา4ใบเช่นเดียวกัน ก็มันเป็น Flame Dragon 100% อยู่แล้วอะไม่พูดถึงเรื่องเผ่าแล้วนะ เกรด2บ้างดีกว่าก็จะมี Bellicosity Dragon นะครับผมตัวที่ช่วยหงาย damage นั่นเองก็ใส่มา3ใบ ตามมาด้วยตัวยิงสุดหายากนะครับผมก็ Berserk Dragon นะครับผมจริงๆมันก็หาไม่ยากแล้วแหละ FC ก็มีแต่ตัวนี้คือเป็นตัวจาก TD ค่อนข้างจะหายากแล้วมันต่างกันตรงไหนมันต่างจากมาจาก TD แค่นั้นนะครับผม แล้วก็ ตัววานิลาตัวตีมาตรฐานกับมังกรผนึก Hunger Hell Dragon นะครับผมมันเป็น Flame Dragon ไงก็เลยใส่มา4ใบแน่นอนจ้า มาตามด้วยเกรด3ตามมาไม่ใช่มาตามเกรด3นะครับผมของเรานั่นก็คือ ตัวนี้เลย Don Tres Drive Dragon แน่นอนนะครับผมใส่มา4ใบ และตามมาด้วย Flare Whip Dragon นะครับผมก็แน่นอนเก่งกาจแน่นอนนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยมาดูความสามารถกันก่อน Flare Whip Dragon skill ของเขาคืออะไร skill คือ auto เกิดที่ช่อง Vanguard เมื่อ unit นี้ทำการ Drive Check ได้คังเงโร่ Flame Dragon นะครับผม unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก 3,000 จนจบการต่อสู้ นะครับผมนี่ก็คือได้เช็คเจอ Flame Dragon บวก 3,000 และถ้าเกิดได้เช็คเจอ Flame Dragon 2ใบก็บวก 6,000 นั่นเอง และเนื่องจาก deck เราเป็น Flame Dragon 100% นะครับผมดังนั้นเนี่ยการันตีไว้เลยว่า Flame Dragon ตีออก 16,000 ทุกครั้งแน่นอนนะครับผม ทีนี้มาดูวิธีการเล่นดีกว่า จริงๆ วิธีการเล่นนั้นแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับผม มันเล่นง่ายอยู่แล้ว เราก็จะบุกด้วยการลง unit ตีตบตีไปเรื่อยๆนะครับผมที่กง trigger check มันก็แจกซ้ายขวาอะไรก็ว่าไปตามสไตล์ใส่คีเยอะนั่นเอง แล้วก็จะเน้นตัดเกมฝั่งตรงข้ามนะครับผมด้วย Berserk Dragon ลงมาคว่ำ2ยิงคว่ำ2ยิงนะครับผมก็เลือก unit ที่น่ากลัวน่ากลัวหรือมีปัญหาก็ยิงไปเรื่อยๆตัดเกมฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ทีนี้มาถึงจังหวะช็อตที่จะปิดเกมบ้างนะครับผม จะให้ดีก็ควรจะต้องเป็น break ride แน่นอน เราก็ทำการ break ride ด้วย Flare Whip Dragon ไปเลยนั่นเองนะครับผม แค่นี้ก็ 20,000 แล้ว และเนื่องจากเราเป็น Flame Dragon 100%เช็คปุ๊บยังไงก็ 26,000 แน่นอนใช่ไหมครับ พูดง่ายๆคือบอกมาเลยว่าตี 26,000 เลยก็ได้ อ่ะ แล้วก็ต่อ boost ด้วยอะไรก็ได้นะครับผมสักรอบนึงอะไรสัก 7,000 8,000ยังก็ได้อ่ะอย่างนี้แล้วกันอ่ะต่อด้วย Iron Tail Dragon นะครับผม แค่นี้เราก็จะตีออกด้วยประมาณพันตี26,000บวก 7,000 แล้วก็ว่าได้26,000นะครับผมบวกอีก 7,000 ก็จะออกมาประมาณ 33,000 พูดง่ายๆตีได้ประมาณแค่นี้เท่านั้นเอง แล้วก็ตีไปเลยนะครับผม ครั้งแรกจะตีแบบ boost หรือไม่ boost ก็ได้อ่ะสมมติ boost ไปเลยแล้วกัน เราเอาฝ่ายตรงข้ามใช้ PG มาอ่ะก็ PG มาเลยนะครับผมเชนิ trigger อะไรไม่รู้แหละเราก็บวก van ให้หมดก็ได้ หรือจะบวกซ้ายขวาก็ได้ถ้าเกิดเรามีเรียวพร้อมที่จะรับพลังนะครับผมยังไงก็ได้อยู่แล้วนั่นเอง จัดฟอร์มนิดนึงยังไงก็ได้นะครับผม ทีนี้นั่นนะว่าถ้าเกิดเรา break ride เราก็สามารถลุกขึ้นมาได้ แล้วก็โหวตซ้ำด้วยพลัง 26,000 ได้เช่นเคยนะครับผม แล้วก็มี trigger อะไรก็จะโยนให้ซ้ายขวายังไงก็แล้วแต่ หรือจะตีรอบแรกก็จะแจก trigger ทุกอย่างให้กับ Flare Whip Dragon ก็ได้นะครับผม ก็จะเป็น deck ที่ค่อนข้างจะเล่นง่าย เพราะว่ามีแต่การตีและตัดกำลังฝ่ายตรงข้ามตรงๆเลย ไม่ต้องคำนึงเรื่องติดชื่อ ไม่ต้องคำนึงเรื่อง counter blast มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้นะครับผม ยังไงก็ได้อยู่แล้วไม่เคยจะซีเรียลเลยนะครับผมเป็น deck ที่เล่นง่าย แต่ถ้าเกิด break ride ไม่ติดนี้เล่นยากนิดนึงเพราะว่า Flare Whip Dragon เนี่ยเป็นตัวที่ยืนแค่หมื่นเดียวต้องระวังในเรื่องนี้เป็นหลักนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงมันก็ตีออก16,000ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ skill แถวหลังเข้าไปตัว boost เข้าไปอีกก็จะตีแรงแล้วนั่นเอง ถ้าเกิดใครจะอารมณ์ดีอยากให้ตีแรงขึ้นนะครับผมเราก็อาจจะใช้ draw trigger ที่มีความสามารถในการเสียบ soul แจกพลังของที่มาจากชุด V ชุดนี้นะครับผมใช้ combo ได้เหมือนกันก็สามารถเลือกแถวไหนก็ได้ปั๊มพลังเข้าไปได้นั่นเอง อาจจะเลือกปั๊มให้ van เลยก็ได้ จะได้ตีออกประมาณสัก 26,000นั่นเอง หรือถ้าเกิด counter blast หรืออาจจะเอา Iron Tail เข้าความบวกพลังไปยาวๆก็ได้ ก็ไม่ผิดนะครับผมเพียงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันเป็น deck ที่สนุกแล้วก็มีเอกลักษณ์นั่นเอง เพราะว่าเราจะประยุกต์ใช้ Flare Whip Dragon ในเรื่องของการปิดเกมนั่นเองครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดูเล่นแล้วน่ารักนะครับผม หรือใครที่ไม่มี Flare Whip Dragon อาจจะไปใช้ ตัวอื่นๆก็ได้ที่มีเป็นชุดเก่าๆแล้วอยากเก็บมาเล่นอย่างเช่นแบบ อีคิปดากอนก็มาเล่นได้อย่างเงี้ยมันจะมีหลายๆตัวที่แบบเอามาเล่นคู่กับดอนเทรสได้อยู่แล้วเพราะว่าดอนเทรสเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยคำนึงถึง เกรด3เท่าไหร่ขอให้มันเป็นเกรด3คางเอโร่อ่ะฉันทำให้มันลุกได้หมดนั่นเองดังนั้นก็จะสามารถนำไปประยุกต์เล่นกับได้หลายๆสายแต่ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นดีเอ็นหรือไม่ก็ตัว Cross Light ของ Don Test เองนะครับผมเพียงแต่ว่าตอนนี้ในตอนที่ถ่ายทำคลิปเนี่ยคือแวนไทยยัง limit ให้ DN ใส่ได้แค่2ใบอยู่อันนั้นก็คือก็เลยยังไม่จัดมาให้ดูไว้ DN ใส่ได้4ใบก็จะโหดกว่านี้แน่นอนนะครับผมแต่ตอนนี้มันใส่ได้แค่2ก็เลยยังไม่จัดไม่รีบละกันสำหรับวันนี้ไม่ชินกับการ review คังเงโร่สาย Flame Dragon นะครับผมหรือจะเรียกว่าสาย All Flame Dragon เนี่ยคงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย